สวัสดีครับ บรรยากาศหน้าร้านวันนี้บางหนานจากไหนนะครับ
จากคน
จากนครศรีธรรมราชบ้านนาเคียน พาพลอยมาให้ผมดูมาวันนี้เราลองมาดูกันหน่อยนะครับ ถือเป็นโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มหยก ที่พี่แกสะสมมานานเลยกี่ปีได้ครับ
อันนี้ก็ไล่ปีแล้ว
หลายปีเมื่อก่อนทำงานจันทร์ทำงานทางภาคเหนือ สะสมกลุ่มหยก กลุ่มทับทิม ตัวนี้พม่าเจียละไนดิบ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็น ทับทิม บ่อเหลือบสตาร์ ตัวนี้เดิมแกบอกว่าพม่าที่ผมให้แกมาเนี่ยผมคิดว่าพม่า ตัวนี้เป็นทับทิมแอฟริกาบ่อมาลีที่ผมเคยพูดในไลฟ์สดนะครับ คือลักษณะเนื้อมันคล้ายพม่าตัวนี้พอได้ดูตัวจริงดูส่องแล้วสีมันแตกต่างกัน ตัวนี้เป็นบ่อมาลี ส่วนชุดนี้เป็นพลอยไทย ช่วงหนึ่งแกไปทำงานที่จันทบุรี ซื้อผลไม้ ก็เก็บพวกบุษราคำเขียวส่อง ส่วน พลอยเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มพลอยบ่อใหม่หลากหลาย ตัวนี้มาดากัสการ์ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่ม พลอยไซส์ใหญ่ๆ เนื้อเทียนบ้างเนื้อปุยบ้างสีแดงบ้างสีชมพูบ้าง แล้วก็มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน โอ้เม็ดนี้ก็สวย มาดากัสการ์ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุย แล้วก็ผมเองก็ได้ต้อนรับได้เพื่อนด้วย ก็ช่วยอุดหนุนกันเท่าที่พอช่วยได้ ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายบางทีก็รับซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยถือว่าได้รู้จักกัน วันนี้ขอบคุณบางหนานที่มาเยี่ยม แล้วก็ให้เกียรติถ่ายบรรยากาศกับที่ร้านได้ครับ สวัสดีครับ
ขอสักตอนก็อย่างดีนะ
ใช่ครับมันได้อย่างอื่น
เส้นทางที่ไม่เรียบ ประสบการณ์เพียบแน่นอน ลุย
Etam Pangki Remake.